เล่นเหมือนไม่เคยเล่นนะ ROV จะรีบบวกไปไหนวะ
อะไรนี่ เอาดิ เฮ้ยมึงอันนี้ลิงอยู่ไหนวะ
ไม่เมื่อกี้มันตีผมไงตีผม
โอ้กูยิงตายหมดแล้วเนี่ย หรอมึงเล่นเมย์เลยนะกูเล่น carry จะเล่น carry ทั้งคืนเลยคืนนี้ใครก็หยุดกูไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยเสียงคุณหวังเหมือนนนท์เลยอะ
อ๋อไอ้เหี้ยคุณอีกแล้วโอ้ยแซนก้าย่าเลยกูเล่นเองดีกว่า
ไอ้โง่ไอ้นนท์ไอ้โง่
อะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ผมแค่บอกว่าเสียงมันไอ้ nontakan ไอ้โง่
อ๋อเหรอทำไมกูเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
มันโง่ดีนะผมชอบ ใช่ใช่
ไอ้มึงเป็นใครวะ
มันโง่โง่อะ
ไอ้โง่ๆนะ
ที่หน้าตามันลับลาบอ่ะใช่หน้าตาลับลาบ
อ๋อลาบด้วยอ่ะกินลาบอีกแล้วเหรอ
ใช่
อร่อยอ่ะ
ใช่ผมว่าผมจะเอาข้าวเหนียวไปจิ้มหน้ามันหน่อย
เหรออ๋อก็เดี๋ยวไปกินหน้าด้วยไอ้เหี้ยอ๋อเหรอ
หิวว่ะ เออ <laughs> ผมพูดเล่นพูดเล่นผมพูดเล่นแต่ว่าหน้ามันเหมือนลาบจริงๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อ ใช่ป่ะมีอะไรในใจหรือเปล่าพูดออกมาให้หมดเลย
เสียงนนทนาการแบบ ไม่ก็หน้ามันโง่โง่ลาบๆหน่อยผมชอบกินข้าวเหนียวไง
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอคนดังเฮ้ยเจอคนดังเฮ้ย
เอ้ยมึงอย่าเปลี่ยนเรื่องดิไอ้เหี้ยมึงคุยกับกูก่อนมันคืออะไรวะลาบมันคืออะไรวะลองอธิบายดิกูไม่รู้
เจอคนดังเจอคนดังเจอคนดัง เจอคนดังเจอคนดัง
ลาบ
เรื่องเลยอะ
ลาบมันเป็นของอีสานครับหน้าก็คล้ายๆ nontakan เวลาส่องกระจกก็ใช่เลย
<laughs>
แต่ผมชอบกินกับข้าวคั่วนะ
เหรออ๋อกินข้าวคั่วด้วยอ่ะ
เฮ้ยเจอคนดังเจอคนดังเจอคนดัง
ใช่
อ๋อ มันเป็นอะไรกับลาบอ่ะลาบมันเคยแบบเดินไปสะดุดแล้วลาบทิ่มตูดมึงอย่างเงี้ยเหรอมึงเลยแสบตูดอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อะไรพูดอะไร
เฮ้ยมึงอย่าหัวเราะเปลี่ยนเรื่องดิมึงอธิบายให้กูฟังดิมันคืออะไรวะลาบคืออะไรอะมันลาบ
พูดไทยให้รู้เรื่องก่อนได้ไหม
พูดไทยอยู่เรื่องอะไรกูพูดไทยอยู่กูพูดอินโดอยู่ไงฮะพูดภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาอังกฤษอะไรที่พูดติดอ่างอ่ะผมฟังไม่รู้เรื่อง
อะไรอะลาบมันคืออะไรวะ กูไม่รู้เรื่องจริงๆเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยลาบอะ
พี่หยิบกระจกนะ
กระจกอะไรวะลาบอะไรวะเนี่ย
เจอที่นี่ผมกระจกผมกระจก
คืออะไรลาบคืออะไรวะมันเท่วะอ่ะ
ข้าวเหนียวอ่ะพี่รู้จักข้าวเหนียวป่ะ
เท่ข้าวเหนียวลาบอะไรวะ คืออะไรอะข้าวเหนียวลาบคืออะไรอะ
ข้าวเหนียวราดน้ำตก
ข้าวเหนียวลาบน้ำซุป
อือหือ
ใช่
อ๋อตายมาเลยอ๋อเฮ้ย
ไปครับพี่ชาย สวยสวย
เฮ้ย
เออตายมาร้านดิเร็ว โอ้
ไปแล้วไปแล้วมัน
ทำไมเนี่ยมึงยังอธิบายกูไม่หมดเลยมันคืออะไรวะทำไมมันต้องลาบด้วยอ่ะ
ทำไมต้องรีบบวกกันจังวะ เล่นเหมือนไม่เคยเล่นนะวีจะรีบบวกไปไหนวะกูไปเล่นคาเบาเก็บเวลคนเดียวเลย
ไม่เคยเล่นอะไรวะเนี่ย อะไรวะเล่นดีๆดิ
เหี้ยก็จะไม่อันตีอะไรถึงเวลาเลยกูเวลสามไม่ชอบ
โอ้ยเฮียกูแพ้ไอ้สัตว์เอา
เออลิงไม่อันตีวะดูดิโอ้
พี่นนท์สู้พี่ เอ๊ะ
ลาบอะไรวะมันคืออะไรอธิบายให้ฟังดิเร็ว
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลาบสิเจ๊เจ๊อย่าเพิ่งลาบใช่ไหมเจ๊
มันเป็นข้าวของอีสานนะพี่
คืออะไรอะแล้วไงต่อลาบแล้วมันยังเป็นยังไงต่อ
ส่องกระจก
เออ
ส่อง
ส่อง
สวยสวย
กระจก
กระจก
ส่องกระจกดูลาบอย่างเงี้ยเหรอคืออะไรวะ
ใช่พี่กระจกดูลาบ
อะไรวะ ไม่เข้าใจ
ทิ้งไหนกัน
คืออะไรลาบอะไร
ลากลาง
เอออย่าส่องไหมกูเล่นเกมอยู่
ผมไม่รู้
ให้กูไปส่องกระจกอยู่นั่นแหละกูงง
ก็ไปส่องกระจกพี่จะได้เจอลาบไง
มาล้อหน่อย คืออะไร
มันพรุษ
เอ้ย
มันพรุษ
เร็วๆที่กูยังไม่รู้คำตอบเลยเนี่ยลาบมันคืออะไรมันหมายความว่าอะไรวะ
เย่เย่ลาบ เป็นส่วนหนึ่งของอาหารนะพี่ของคนอีสานนะที่เขาชอบกินกันนะ
อ๋อแล้วทำไมคนหนึ่งเขาก็ชอบกินกันนะแล้วมันคืออะไรอะ
มันคือหน้าพี่อะครับ
ไม่ได้
อะไรนะแล้วเขากินลาบกันหลายคนด้วยนะลองไปถามข้างบ้านเขากินนะมันคืออะไรวะ
คือนะพี่ครับ ใช่ใช่ครับ โอ้โหไอ้เหี้ยมาเป็นร้อยสัตว์ผมกูเป็นร้อยผมกูเป็นร้อย
ลาบมันเคยไป ทำอะไรวะกูอยากรู้ว่าลาบมันไปทำอะไรให้มึงอะ
มันไม่อร่อย
มันไม่ทำอะไรให้มึงวะลาบ
ก็ผมได้ยินเสียงไหมอะพี่ มันไม่กินลาบอะพี่
ไม่อร่อยแล้วมึงไปเสือกทำไมอาหารคนอื่นเขา
เฮ้ยเจกโดเจกโดเจกโด เจกโด
แล้วเป็นอะไรกับลาบวะ เป็นอะไรเนี่ย โอ้โหโดนลุกเด็กเหี้ย
เจ็บร้อนเฉย
ข่าวปลอมเอาตายดิมันก็ใจก็ไปบอกคนอื่นลาบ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 อะไรลาบอะไร
เอาเป็นว่าผมขอโทษพี่แล้วกัน
เอามึงไม่ มึงขอโทษทำไมแล้วมึงก็แค่อธิบายไงเนี่ยมึงยังได้โอกาสอธิบายนะเนี่ยคนเขาก็อยากรู้กันมันคืออะไรวะลาบ
ผมปั่นพี่ไม่ได้ นะ คุณใครอยากรู้ก็ลาบก็คือลาบดิพี่
คืออะไร ก็นั่นน่ะดิก็มันก็คือลาบไงแล้วเกี่ยวอะไรกับไอ้นี่วะ
ลาบมันไม่ได้มันเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวคั่วหรอก
แบบเอ๊ะลาบอะไร
ปล่อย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 
มันคืออะไรวะเอ้ยระวังระวัง เอ้ยกูยิงไม่ได้นะ แล้วมันคืออะไรวะ
อะไรพี่ผมขอโทษพี่
ลาบคืออาหาร แล้วเอาอาหารมา
อะไรนะพี่
คืออะไรเนี่ยฮะ
พี่ผมขอโทษผมขอโทษ
มึงขอโทษแล้วเหรอเออแล้วมันคืออะไรนะเนี่ยมึงรีบขอโทษทำไมวะก็มันคืออาหารไงแล้วมึงขอโทษทำไมเนี่ย
โอ้ยกูอยากโดนแจกไอ้เหี้ย
โชคดีโชคดีโชคดี
คุณคุณ
เอามึงตายเลยโอ้โห กูให้กำเนิดลาบกูลองพูดมาแบบชัดๆเลยมันคืออะไรอ่ะ
เอ้า แต่ลาบไม่ใช่อาหารแล้วที่กินคืออะไรวะลาบคืออะไรงั้นกูก็ไม่รู้แหละลาบคือเหี้ยอะไรที่กูกินเข้าไปอะ
บอกโอ้มันคืออะไรวะลาบคืออะไรอ่ะ บอกเลยผมเป็นคนขี้เกียจครับบอกเงี้ยเออเป็นเงี้ยก็ขอโทษได้ใช่ป่ะมันเป็นยังไงแค่นี้นึงอยากรู้
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
เฮ้ยไม่เอาดิ ขอโทษทำไมมึงอธิบายดิเนี่ยมีโอกาสอธิบายแล้วนะเออมีโอกาสอธิบายเนี่ยกูให้มึงอธิบายแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันหาย เออเยอะเยอะเยอะกลางกลางกลางสาม
ลาบ ลาบคืออาหารของคนอีสานเลย
อ๋อแล้วไงลาบเกี่ยวอะไรกับหน้ากูอ่ะ
ก็กินกับข้าวเหนียวพี่อร่อย
โอ้โห
มันทำไมกับหน้ากูอยากรู้แค่นั้นเองเข้าใจป่ะเลยเอาหน้ากูไปเปรียบไง
มันต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้นนะ เวลา เวลาพี่เล่นเกมพี่อย่าลาบได้ปะ
เพราะว่าคนอื่นเขาก็กินกันแบบหล่อๆเขากินนะแล้วโดนเด็กเขาก็กินลาบไงแบบเอ้ยกูหล่อเหมือนณเดชน์หรือเปล่าอย่างเงี้ยเลยแบบกูเข้าใจผิดไง
ก็คนอื่นกินแล้วคนอื่นหล่อแต่พี่กินแล้วพี่ลาบไง
อะไรอ่ะพี่เกียร์พี่คืออะไรวะเนี่ย
ล่าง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 
ทำไมกูกินแล้วกูต้องเป็นลาบอยู่คนเดียวแต่คนอื่นเขากินลาบกันเลยกูงง
คนอื่นเขาไม่เหมือนแต่พี่กินแล้วพี่เป็นลาบอ่ะคืออะไรวะ
อะไรคือกินแล้วเป็นลาบคืออะไรกูก็เป็นคนอยู่เนี่ยกูก็นั่งเล่นเกมเนี่ยกูจะเป็นลาบได้ไงวะ
อ่ะพี่เป็นครอบครัวก็ได้อะ
กูเป็นข้าวคั่วอีกแล้วกูไปเป็นข้าวคั่วทำไมกูก็เป็นของกู
ได้
ดีๆก็ดีอยู่แล้วไง
อ่ะล่ะ อ่ะตกลงพี่เป็นอะไรอ่ะพี่พูดซิพี่เป็นอะไรระหว่างลาบกับข้าวคั่วผมให้พี่เลือก
กูตัวกูเป็นตัวกูไงแล้วเกี่ยวอะไรข้าวคั่วเกี่ยวอะไรกับลาบวะเนี่ยกูยังงงอยู่เลยเกี่ยวอะไรวะเนี่ยอ๋อ
เทียบพอยังโง่อ่ะพี่ผมว่า
โอ้เกือบตายเว้ย
เฮ้ยพี่ร่างสี่พี่ใจเย็น
เฮ้ยมันเยอะมันเยอะ
เออพี่ปล่อยแตกซะโง่ไหลโง่ไหลก็ตายซะ
ตายตัว
ไอ้นี่
พี่ผมขอโทษพอแล้ว
แล้วมึงยังมีโอกาสอธิบายอยู่นะจนกว่าจะจบเกมนี้เนี่ยไม่งั้นจะมีคนมาอธิบายมึงเต็มไปหมดเลยนะรู้เปล่า
โอ้มาเถอะมาเถอะไอ้พวกโง่ๆทั้งหลายจะตบหัวไอ้ที่ไงไม่รู้จักล่าไอ้ควาย
<laughs> เออ ต่อยหัวทิพย์เลยไอ้เหี้ยพวกมึงอะไหนๆก็ไหนๆนะว่า
เรียนมากูก็รู้แหละว่าลาบเป็นยังไง
มันกลับตัวไม่ทันแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูนับถือมึงไอ้มึงเอาให้สุดเลย เอาให้สุด
ไอ้คนดูหน้าโง่พวกมึงดูผิดช่องแล้วไอ้ควายโง่
คนจริงมันต้องสุดเว้ย เนี่ย ไหนๆมันจะให้สุดแล้วมึงจะเหยียดมันจะอะไรให้สุดแล้วมึงต้องทำให้สุดทางไปเลย
เฮ้ยผมว่าผมขอโทษพี่ดีกว่าวะ
เอ้ยมึงไม่ต้องมาขอโทษกูไอ้เหี้ยกูไม่ได้โกรธมึง คนที่โกรธไม่ใช่กู
อ๋อ ไอ้คนดูอะนะไอ้พวกนี้มันหน้าโง่มันล่าไปเลย
เออ
กูดูมึงไปดูทำไมวะ
ไอ้เหี้ย มึงเคยแบบเดินไปข้างบ้านแล้วมึงวูบไป
Nontakan มึงมาดู มาดูกูดีกว่า
ฮะมึงระวังให้ดีนะ
ไอ้ล่างล่างโดนล่างโดนช่วยล่างช่วยล่าง
โอ
ล่าง้ล่างไอ้เหี้ย
เยอะเลยอะเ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 ยอะ
ไปครับ
โอ้ยเหี้ยเสียงชุบไป หรือว่าโดนอ่ะ โอ้ตีบอดัมทำไมไม่ตายหรอก โอ
ไม่พี่ผม้ก็ไม่ได้อยากเอาหรอก
ถอยถอยถอยเอ้าลึกแตก
โอ้ไปเลยไอ้เหี้ยเลย
ไอ้กูโง่กูตายเฉยไอ้ แต่เกมมึงก็งงแงไอ้เหี้ยกูตาย
ไอ้เหี้ย
แค่เสียง
กูโง่เฉย
แค่ชอบ
มึงไปตายไงเมื่อกี้มึงก็โดนด่าเรื่องปกติแล้วเฮ้ยมึงรีบไปซ่อนหน้าเฟซมึงเลยนะอันนี้กูเตือนด้วยความหวังดีนะเว้ย
พี่ต้อง
หรือว่า
รีบมาขอเยอะๆขอเยอะๆขอกระทืบไลค์แล้วกัน
เฮ้ยก่ออย่าเยอะดิมันเยอะดิอย่าไปดีเลย
กระทืบไลค์ที่ช่องเนี้ย ขอกระทืบไลค์ที่ช่องเนี้ย
เอาดิเอาดิ โอ้ยไข่ครอบอ่ะ อะไรนี่ เอาดิ เฮ้ยอันนี้ยิงอยู่ไหนวะ
ไม่เมื่อกี้มันตีผมไงตีผม
โอ้กูยิงตายหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ย วิ่งไปโดนติดแม่ตาย
ก็มึงโง่ไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเขา
เฮ้ยมึงยังไม่จบเกมนะมึงยังอธิบายได้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวอธิบาย
คั่วติดจริงเหรอพี่ไม่ใช่
ไม่
ให้มันชัดเจนนะใช่ปะ
ก็บอกว่าลาบ
ชอบไปเปรียบกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันคืออะไรลองพูดหน่อยดิ
อย่าลืม อย่าลืมกด ผมไม่ได้ว่าใครผมว่าพี่หน้าเหมือนลาบดีผมชอบ
เฮ้ย
ทำไมวะพี่หน้า
เอาได้นะ
เขาอยากรู้ความต้องการของมึงไงว่ามึงต้องการอะไรวะแบบเนี้ยใช่ปะมึงก็บอกดิว่ามึงต้องการอะไรก็แค่นั้นเอง
ลาบแล้วทำไมวะพี่หน้าลาบก็เท่ ลาบมันเป็นส่วนหนึ่งโอ้ย
เออ ก็รู้แล้วไงนะมันคืออาหารนะแต่
เออ
อะไรเลยเนี่ย
มึงต้องการอะไรแค่นั้นเองเข้าใจปะ
แม่งฟังสวยจัด
เอาตายแล้วเออแพ้เหี้ย
ตายนั่นแหละ
โง่หลายก็ตายซะ
เอ้าลิงกูตายได้ไงวะ
นะพี่
ไอ้ยังไม่ตายได้อะ โอ้โหแอบตายที่ริมป่าอีก
ผมหาข้าวคั่วผม เศษข้าวคั่วตกแถวนี้ไง
มันตกอะไรโอ้แอบตายอยู่ข้างป่าอีก
คุย
เอาเร็วมึงยังไม่จบเลยเนี่ยเฮ้ยจะจบเหรอเนี่ยเร็วก่อนไอ้ป้อมมันแตกเนี่ยมึงพูดดิเร็ว
เฮ้ยรีบจบไปไหน เล่นกับคนดังก่อนไม่ได้นี่โอ้โห
มันคืออะไรอธิบายมาหน่อยเร็วมึงต้องการอะไร
อย่า ลืมฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับมันโง่มันโง่
ลิง มึงต้องการอะไรฮะเร็ว พูดให้เป็นประโยคหน่อยเร็ว มึงต้องการอะไรวะ มึงก็บอกยอมรับเลยขอโทษครับผมโชว์โง่ผมโง่เองบอกแค่นี้ก็จบแล้ว
โอ้โห
ไอ้พวกนางโง่มึงดูทำไมวะว่างจัดไอ้สัตว์โง่
ไอ้ระหว่างข้างบ้านนะแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่โดนนะรู้ป่ะโอ้ยโอ้ยเสียเอาข้ามนี่จะตายแล้วน่ะ เอาเมื่อกี้ลิงมันอยู่ตรงนั้นมันไปไหนวะ เอา
ผมกินก๋วยเตี๋ยวพี่
มึงเดินกลับมาทำไมเนี่ยมันจะตายแล้วเมื่อกี้ตีท้ากัน เอาเพื่อนมึงตายเลยนะ
เล่นโมคิว
โอ้โห ตายเลยอะไรวะเนี่ยโอ้สรุปกูก็ไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ยว่ามึงต้องการอะไรใช่ป่ะที่มึงบอกคนอื่นมาลาบเนี่ย
พี่ทำไมต้องพูดวกวนวะ
กูพูดวกวนเลยก็มึงไม่บอกไงเข้าใจป่ะ
โอ้ยเอ้
มึงไม่อธิบายให้กู
ย
ก็บอกว่าคืออาหาร
ฟังไงกูขี้สงสัยไง
คืออาหารครับ
กูเป็นคนขี้สงสัยมึงก็ต้องบอกกูดิ
คืออาหาร
เนี่ยมึงตายแล้วเนี่ย
เอ้ยแตก
เกือบตาย
พุทธังรัตนังธรรมังรัตนังสังฆังรัตนัง
ฮะ เดี๋ยวกูนอนไม่หลับอ่ะเนี่ยถ้ากูไม่รู้อ่ะกูอยากรู้ความคิดไงว่าเอ้ยถ้ากูด่าคนอื่นว่าลาบเงี้ยแบบแล้วกูต้องรู้สึกยังไงว่า
แก่แล้ว ไอ้เหี้ยพวกคนดูมึงก็น่าโง่มาดูเนาะ
กูสะใจอย่างเงี้ยเลยแบบเอ้ยเหี้ยกูพูดแล้วกูสะใจดีว่าอย่างเงี้ยเลยใช่ป่ะ
พวกมึงนี่มันโง่มันว่างจริงเลย
ไม่มึงพูดแล้วมึงรู้สึกสะใจดีหรือเปล่าหรือว่ามึงมีความสุขไหมมันมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปหรือเปล่าอย่างนี้ไง กูทำผลวิจัยอยู่
ใช่พี่ใจอยู่
อะไรมึงไม่ตอบคำถามอะไรเลยวะเนี่ยมึงก็พูดเป็นอยู่คำเดียวแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มันลาบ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 อะไรตายอีกแล้วเนี่ยไอ้
พุทธังรัตนังธรรมังรัตนังเออ
ตายแล้วอะไรวะ
เล่นเกมอะไรอย่าไปซีเรียส
โอ้โห
เอ้ย
มีแต่คนหน้า
แตก
โอ้
โง่
โหหลายมีลาบกับหน้าโง่มีสองคำอ่ะมันคืออะไรวะ
ตายเลยโอ้ยับเลย
มึงเนี่ยจนจบเกมแล้วกูยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย คือมึงอยากได้อะไรวะฮะ มีปมกับลาบอ่ะโอ้ เหี้ยเล่นมาตั้งนานยังไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยสุดท้ายกูก็ไม่ได้อะไรจาก การถามแบบดีๆถ้ามึงอธิบายตั้งแต่แรกนะเอ้ยพี่เวลาผม แม่งด่าคนเอ้ยเวลาผมบอกคนอื่นว่าเอ้ยเหี้ยหน้าเขาเหมือนลาบผมแม่งโคตรมีความสุขเลยมึงก็พูดมาดิเนี่ยกูสุดท้ายกูเลยไม่รู้เลยเนี่ยว่ามึงพูดว่าไอ้คนอื่นแม่งลาบไว้อ่ะหน้าแม่งอย่างลาบเลยควายเล่นลาบลาบเลยไอ้มึงแล้วมึงจะไปยังไงวะมึงจะรู้สึกยังไงกูก็เลยไม่รู้เลยนี่ไง เพื่อกูจะได้ไปพูดบ้างว่าเอ้ยถ้ากูไปพูดแบบมึงแล้วกูอาจจะมีความสุขก็ได้ใช่ป่ะช่วงนี้แบบบางทีกูอาจจะเครียดๆอยู่ไงเข้าใจป่ะกูเครียดอยู่ปุ๊บกูบอกไอ้มนตรีโอ้ไอ้แมวลาบไอ้เหี้ยแล้วกูก็มีความสุขเอ้ยเหี้ยมีความสุขว่ะ อย่างงี้ไงเนี่ยกูเลยไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยเนี่ย โอ้ กูยังไม่ได้บทสรุปผลเลยแม่งไปเข้าครัวไปอะไร ไปสักหน่อยดีกว่านะ ถ้าเล่นดีเราก็มีรางวัลนะถ้าเล่นเหี้ยเราก็ เอานี้ดีกว่าไม่ช่วยเรือทีมแล้วกันโอเค <laughs> กินยัน